สวัสดีครับ วันนี้นะครับหมอก็จะมารีวิวรถอีกคันนึงนะฮะเป็นรถบ้านเลยนะครับ ที่เขาผลิตมาเพื่อเป็นรถบ้านเลย ข้อเสียของคันนี้เนี่ยก็จะพบว่าหลังคามันสูงมากนะครับ มันจะเข้าจอดในอาคารไม่ได้นะฮะจากไลฟ์สไตล์หมอที่เคยอธิบายให้ฟังไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอต้องตื่นตี 5ทุกวันนะครับแล้วก็ขับรถไปจอดที่โรงพยาบาลแล้วนอนต่อนะฮะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันในรถแล้วค่อยออกไปทำงานต่อ เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์แบบนี้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องใช้รถที่สามารถอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันได้อย่างสะดวกทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูครับว่ารถบ้านหมอเป็นยังไงนะครับ เปิดประตูเข้าไปเนี่ยก็จะมีที่นั่ง ตรงนี้สองที่นะฮะทั่วไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นรถบ้านอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเรามาดู body เขาจริงๆเนี่ยจะมีทางขึ้นทางลง อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เป็นประตูที่เปิดสำหรับขึ้นลงนะฮะ หรือเราจะมุดจากข้างหน้าไปก็ได้ครับ ส่วนใหญ่หมอก็จะมุดจากข้างหน้าขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นมาอาบน้ำขึ้นมานอนอะไรตรงนี้นะครับ แต่นี้เราจะเปิดให้ดู นะครับ เราขึ้นมานะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีบันไดให้เหยียบขึ้นนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ ในรถก็จะมีเท่านี้ฮะ เป็นท่อเป็นตัวสั้นๆเท่านั้นเองนะครับถามว่าเวลาจะทำงานเนี่ย เราจะใช้เขาเราต้องเปิดสวิตช์ก่อน นะครับ เปิดสวิตช์หลายจุดนิดนึง เราก็เปิด สวิตช์ ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ แล้วตรงนี้ที่หมอใช้ทุกวันก็คือนอน อันนี้นะครับก็จะมี นอนได้เลยนะฮะหมอสูง2เมตร เอ้ยหมอสูง180เซนนะครับ ก็ นอนตรงนี้ได้เลยนะฮะนอนทะแยงหน่อยนอนได้คนหนึ่งพอดี ตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งสองที่นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีใครมานั่งหรอกครับเพราะว่าหมอใช้อยู่คนเดียว มีปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีที่นั่งแล้วมีโต๊ะทำงานอันที่ก็ได้ใช้บ่อยอยู่นะครับ เวลาที่ ต้องทำงานเอกสารอะไรนี้ ตรงนี้ก็มีทีวีนะครับ แต่ไม่ได้เปิดเลย มีช่องเก็บของเหมือนในเครื่องบินนะฮะ ตรงนี้ก็มุมชงกาแฟเล็กน้อยๆนะครับ กินกาแฟได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะดีตรงที่มันมีไมโครเวฟด้วยนะครับเผื่อเราไว้อุ่นอาหารอะไรอย่างนี้ นะครับ นอกจากไมโครเวฟก็มี นี่ด้วยนะครับ ตู้เย็นนะครับตู้เย็น ไม่มีอะไรมีแต่น้ำเปล่านะครับ อันนี้ก็จะดีหน่อยตรงที่ห้องน้ำเนี่ยเข้าไปยืนอาบน้ำได้เลยนะครับ ก็มี สุขภัณฑ์มีน้ำนะครับ เปิดอาบน้ำได้เลย อันนี้ยืนอาบได้เลยนะฮะก็ค่อนข้างสะดวกสบายนิดนึงนะครับ วันนี้ก็คงเท่านี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ มาให้ดูเฉยๆว่าชีวิตหมอจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะก็ ตื่นเช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ ก็วันนี้จบการรีวิวเท่านี้สั้น ๆ ครับ